เวอร์จีอ่ามา,าประเทศลาวเขากะไทยกันยองว่าทางดี <laughs> ดีดีแห่งคนเลยทุ่วรถเก๋งนี่มานบรายเลยนะทางไปมีรถทางลุ่รถเกง๋งใกล้ใกล้บรายเลยคนหนี้มันสิกาตกเป็นดีกันเลยบ่สิะสบายเขาไปใส่เลยบ่ เป็นอะไรจุ้ยสบายดีกรบทุก่ายสบายดียดพอแม่พี่อ้อกบอกายเมื่อสกครู่คนเนาะ มีกามาปอกับสองบ้าทิ้งชาแนวคือเ่าอมอนี้กา,กา,กามาอัปเดตเส้นทางคือเ่าน่าจะน้อยเนาะเส้นทางก็บ้างจะขาดอีกโดยไม่ช้าย้ำเนาะเมื่อวานนี้นพ่นโต๊ะแห้งขนาดทุกคนเลยวันศเศราและอันเ่าร์คร้บจะน้อยกระเดยียดและตันเพลน,นี่จะว่ามัน อย่างเขาะอย่างะจะได้50ปีไดวิวเส้นทางทุกคนเบ <c oughs> ่งอีกางเคยหนึ่งเนาะเพราะว่าเรียเป็นอีทีอีพีสามที่จะถ่ายเสศษฐาเพราะมันโหดแท้นะทุกคนติเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ใน,นเด้อ เป็นอะไรจุ๊ยนี่สร้างจุ๊ยนอพายอยู่ทาใกล้ๆนิตติโตมาได้มาเป็นดอกสร้างแป้งรถไทยไทยน่ะโอ้อีสุนองทุกนคน,นอ่ะมันเป็นจะได้จุย๊ย เป็นอย่าง <laughs>. ไม่ได้สายผ่านนะ่ได้ยยาส,าสายผ่านนะสายผ่านนะถือกิ่ตอกอ่งต้นพกใส่ม,มาตลุยมยำเต้ยโบเปยำซายม โอ้ว่าสดตกรลดแข็งก็แข็งนั่นแหละวัยคนนักไพ่สิบคนสมึงเห็นไหมห็นมันออกรถสำหรับออกสวนนบางคนอ,อ่ะ กำลังหโว่ต่าว่าอย่มันไฟโว่ไหนแกติดไหนอีกแกติดเลยเนาะแปลว่ามันนอนมาแค่หมพอที่ขาพอลูกหมดแล้วเอ้าเข้าแปลใช่หดอ่อ๋อจ้ วัดคนมากนะวันนั้นโลโกประกอบแลื้ออันนั้นซื้อเบียร์ซอมกวนแล้วก็นซื้อได้จะซื้อเบียร์ก่อนว่าแล้วว่าเุ็นอันไหวัดแล้วมัวที่เล้วคนซื้ออันนั้นนาซาต้องบอกอุณหบ้านเ้คเลยก้ววา <c oughs> มือิันฮาซาิฟ <c oughs> ยมือมือองคนบเาลหมม่ม <laughs> ป,มปมที่ปันเกิดบดมือนอนไปที่ภาพเบ,บิ่งเสนท่าอีกพีสามทุกคนมมนมีสุดท้ายแบบไล่ล,ละเอียดคักๆเลยเนาะย,ยามยาม dám dám mời bà อากาศเดี๋ยวน้าแห้งหมดเลยคนนี้มันสิกาตกเป็นเดือนเลยบ่สิบายเข้าไปไส่เลยบ่ และนเล่านก็แช่ในน้อทุกคน มาเพียงนี้พอเนาะโอ้เราบนกัอ,กอยูนี้ขันหอยย่ำกิกกระเพนี่ขันมาพนุกแน่นี่โอ้รถคนกระเพทุกคนเอ้ยเศรา ที่ห้าต้นบางคนก็ค้นนะะคือสิบเพยไหวผูกเกา คนเดียวนะจ้ากรจอกนะจะขนถมนำ้ำเอยอะแแน่ๆหนึ่งยัเมื่อคืนแล้วจะนอนนี่ที่สี่ไปหาทายที่ตลาดสี่ไปตลาดจะนอน ไค้ที่มา,าประเทศลาวเฮากัไทยกันยองว่าทางดีดีดีแห่งทุกคนเลยทั่วรถเก๋งนี่มาบไหรเลยนะทางไทยมีรถทางลุมนี่รถเก๋งไปบุปปรหรี่เลยไหนแต่รถแบบมีใหญ่สูงแบบดีโวยโกวยังไงนะนักแห่งทุกคนเลย เบืองไหมรถไปจนบกขาดทรายนะรถไปจนบกขาดทรายแต่ทางที่มันบ่อไดลขนาดทางมันดีโอ้รถล,ล้ายขนาดทุกคนเลยทางเส้นนี้มันนี้เก็บไรหรือยักขากูเก่าเนาะ พอพี่กายเนี่ยเบื้องน,นี้มันเปลือยหอดรุ่มไปเลยทุกคนเป็นห้องห้องเป็นห้องเวอร์จีและห้องเลิกแทนเลิกกว่าเมื่อวานเนี่ยนโต๊ะแห้งขนาดทุกคนเลยตอนแรกไฟกระดับพอเชเอาลงคลิปก็เลยประเดีเ๋ยวลงไฟดับม่มีไฟโทศรศัพท์ วันนี้จะนอนเลยวันนี้มันก็อ่อนเลยเบื่อโคตรเบืทุกคนเลยเงาหน่า่อยเบื่อเลยว้าน่งลินก็ว่าเปลือยทุกคนเลยนี่วันนี้มันกเลิกไม่เห็นเราแน่น่นเด้อ เด็กที่เองเอาใหม่มาแขกเลยนะบ้านหลิกกลิขิตคนเยอะบ้านี้แหละไม่มีเพ่จะนอยถ้าเบิงลดเพื่อนที่ซื้อทุกคนเลยเนี่ก็ล้องก็ต้งสักแหลวมุวาเนี่ยก็ล้องใส่เพื่อน หยับมากหยับน้ำขี้ต้มมึงจะได้ไปรลาคนมาอีกแลละ ทุกคนนี่แห้งยาโพธแห้งตาเคืองหย่าเพ่งเกี่ยคนมาแต่ลออทุกคนนีเ่แห้งตกดูตกดียู่เทื่อพูดลอยนั้นเรามีกบเครือสามกกบเคือใหญ่ประมาณอยู่กกบกับลำใหญ่ลำโกบลำใหญ่ตัวนี้แหละเบอร์สิรองไปทายทุกคนเบิง นี่แหละอาการเมื่อกลับซองครับเขี่ยนทั้งสื้อทุกคนเลยยังไปลองอีกยาวงหนึ่งนี่มันจะต้มสด กบิบกขาดี่ยังไงดอกก๊กทูนดอกก๊กทูนใหญ่แล้วเอามาปูกันก๊กทูนนี่เขาว่าเวลาเป็นไข่ยุง่งเป็นอันนั้นนี่กินต้มันใส่หนามกินไห้เนาะตมใส่หนามกินสามาถเศร้าไหลเป็นไข่ยุ่มันเป็นก๊กทูนปลาเขากินมันกินรับม,มันบร่อยนะมันมันมียางกินเขาตงตมใบว่า นี่ทุนกินนี่คือทุนตัวฮอกินได่เนาะนี่กวนหน่อยเดี๋ยววางวางไปสวนเดี๋ยวเขาสิถ่ายสวนกุก๊กอันนี้ตัวทองทองคนไทยเขาจะเอามาปลูกเนาะเราเฮดรี่สอดวะก็กล้วยหน่อยคนมาตลอดทุกคนเออยังมีวันพักเลย จะไล่เขาิะไปใส่ไหลนี่ยรู้ไหมเขาเดือนหนึ่งนะปนตกนี่ยคลิปนี้ก็ียังรลายนะทุกคนเนาะมาอัปเดตท,ท่า,าทุกคนเบิ่งอีกนิดนึงจะลอยสิไปหาถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งอีกลายบอลบางทีเดือดไปทัปนพลปนตุกทันพลหวยแนวฮะเดือดไปคลิปน,น,นี้ก็จะเจอกันสนีนะทุกคนเนาะฝากกดไม่คลิปหนาเด้อบ๊ายบายฝากกดไหลกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทิ่งแน,นเนาะ